นะครับวันนี้เราจะไป on tour พิษณุโลกกันนะครับ เดี๋ยวเป็นไกด์นำเที่ยว ยังไงล่ะเดี๋ยวมาดู ที่นอนก่อนคืนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นห้องไหนนะครับ จะนอนห้องไหนดีก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะครับห้องนอน มี2ห้อง ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำ2ห้องมั้งครับ เราไปดูข้างนอกเดี๋ยวไปดูบริเวณวัดกัน นี่คืนนี้ว่าจะขอนอนนี่ไม่รู้ว่าจะได้นอนหรือเปล่านะครับมีไฟด้วยไว้อ่านหนังสือ ตอนกลางคืนคืนเดียวก็จะเอาเนาะอ่านหนังสือ มีตั้งหลายคืนทำไมไม่รู้จะอ่านจะมาอ่านคืนสุดท้าย บริเวณวัดนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนอกกันว่าห้องนอนเป็นยังไง มันจะเป็น ที่เก็บของมั้งครับ ช่างเขาก็มานอนด้านนอก บรรยากาศก็โอเคนะครับใช้ได้ บริเวณรอบๆวัด นี่ก็โบสถ์ นะครับศาลาวันนี้เขามีงาน เทศมหาชาติทรงเครื่องนะครับ จะมีการแสดงด้วย ติกุติ เดี๋ยวมาดูรูปในโบสถ์กัน ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ่ายไปเรื่อยๆ นี่โบสถ์ที่มาไหว้พระตอนเช้าๆ มีเสียงเซียมซีด้วยนะครับแต่ไม่ได้เสียง ผู้ใหญ่แกมาเสียงเซียมซี เอานะครับเดี๋ยว สักหน่อยเดี๋ยวจะพาเข้าเมืองไปไหว้พระพุทธชินราชกัน วันนี้ อาทิตย์ออนทัวร์ น่าเบื่อมากเลยนะครับ ว่างๆ หนังสืออ่านไม่รู้เรื่องเดี๋ยว แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองจะสอบยังไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้จะเป็นยังไง จริงไม่อ้วน เดี๋ยวแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าเมือง ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง ไป